สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าก่อนไปทำงานนะคะ ภารกิจอาอ้อยก็คือต้องเฮ็ดกับข้าวให้คุณยายกินค่ะ มื้อนี้เมนูของคุณยายนะคะ นางบอกมาว่าจะกินปลากระป๋องค่ะ แล้วอันนี้ก็กับข้าวเฮ็ดให้หลานก่อนไปโรงเรียนนะคะ หมูทอดกระเทียม กระเทียมนี่เข้าไปนำหมูแล้วพี่น้อง เนี่ย <coughs> หมูทอดกระเทียมนะคะ ราดข้าวให้หลาน อันนี้ก็นึ่งข้าวค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวให้น้องหวดที่สองแล้วพี่น้อง หวดที่สองละ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดนี่ให้หลานแล้วแล้ว ราดข้าวคนละจานละจาน ก็สิมาเฮ็ดปลากระป๋องให้คุณยายค่ะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ อาอ้อยก็เฮ็ดภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดกับข้าวให้หลานไปโรงเรียน บัดนี้สิมา อันนี้ เอาปลากระป๋อง <coughs> ใส่ถ้วยใส่ชามไปให้คุณยายกินนะคะ ปลากระป๋อง ของมักเพิ่นพี่น้อง ของมักคุณยายค่ะ เพิ่นสิกินบ่กินก็แล้วแต่เพิ่นค่ะ บักพริกใส่ไปให้มันดูสวยงาม แต่ว่าบักนาวนี่นางใส่อยู่แล้วนะคะ มักให้อาอ้อยเฮ็ดให้กินจั่งซี้ ปลากระป๋องป๋องหนึ่งค่ะ แล้วผู้เฒ่าบ่แม่นกินจนถึงเที่ยงว่ะเนี่ยพี่น้อง อาอ้อยจะไปให้ยายกินค่ะ เดี๋ยวไปตักข้าวเจ้าให้ลาวก่อน อาอ้อยก็สิอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานค่ะ ค่ะพี่น้อง อาอ้อยสิเอาปลากระป๋องไปให้คุณยายนะคะ ว่าเฮ็ดหยังอยู่ <coughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้กินปลากระป๋อง ตักข้าวเจ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว สิกินตอนใด
ยังบ่ทันหิว
เออ อ้อยเฮ็ดไว้แม่ค่อยกินนะ กินแล้วก็กินยา หม่องนั่งอยู่นะคะพี่น้อง สิอยู่จั่งซี้แหละ <laughs> เอา บัดนี้อาอ้อยก็จะไปเฮ็ดภารกิจ อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ได้กินเที่ยงนำบ่นี่ หรือกินเช้ารอบเดียว จักแล้ว <laughs> เออ เอาพี่น้อง ไป ให้คุณยายกินข้าว เดี๋ยวนี้ยังบ่กินว่าติ หิวค่อยกิน โอเค <laughs> ขนมแต่เช้าเลยค่ะ ฝนตก เคยซื้อประจำบ่
เข้ามาแล้วก็ซื้อนำเลย
เออ จ้ะ
ซื้อก็ซื้อ
ครับ
ใส่ยกดู ยกเด้อ
หวานก็เลย
ครับ
ก็เลยบ่ค่อยอัน
บ่ค่อยกินครับ
เออ โดนๆ เที่ยกิน โอเค